สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ Himm noi gamer Channel อีกแล้วนะครับ หายกันไปนานเลยนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับ Himm noi gamer Channel อีกแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมอ่ะย้ายเข้ามาอยู่โรงเรียนใหม่ก็ต้องปรับ ตัวเยอะหน่อยนะครับ ก็เลยต้องเอาเรื่อง เรียนก่อนนะครับ แล้วก็ตามชื่อคลิปเลยครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงทั้งสองตัวของผมครับ ตอนนี้ทุกคนคงอยู่ในสภาวะโควิด สิบเก้า อยู่ใช่ไหมครับ ตอนสำหรับเด็กๆยังไม่มีวัคซีนเลยนะครับ ยังต้องอยู่บ้านและป้องกันตัวเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วพออยู่บ้านเบื่อๆ ผมก็เลยมีวิธีแก้เบื่อโดยการเล่นกับสัตว์ ของผมนี่แหละครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ นี่คือเมย์ครับ เป็นกระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอบครับ อยู่ในเมืองหนาว แต่ก็ทนร้อนได้อยู่เหมือนกันครับ ตอนนี้กำลังกินหญ้าอยู่ครับ
มีอายุเท่าไหร่ฮอลแลนด์
มี กระต่ายนี้มีเอ่อ อายุเฉลี่ยประมาณ สิบสอง ปีครับ ต่อไป หมาของผมเป็นหมาพันธุ์ชิวาว่าครับ และชื่อเต็มก็คือเมมูนครับ เพราะว่าวันที่ เราซื้อน้องมา เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงพอดีครับ ก็เลยชื่อเต็มว่าเมมูนครับ เรียกเล่นๆก็เมเมครับ ส่วนนี้คือสัตว์เลี้ยงต่อไปของผมซ่านะครับ เป็นหมา ชิวาว่าพันธุ์ทีครับครับ ตอนนี้น้องอายุสามเดือนแล้วนะครับ ส่วนหมาพันธุ์ชิวาว่าเนี่ยมีอายุเฉลี่ย สิบสอง ปีเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิด ดูแลดีๆ ก็อยู่ได้ถึง ยี่สิบ ปีเลยครับ แล้วเหตุผลที่น้อง เรียกถูกเรียกว่าเป็นทีครับเนี่ย เพราะว่าตอนเด็กๆจะสามารถนอนขดตัวใน ถ้วยชาได้เลยครับ น้องชื่อซ่านะครับ ตอนนี้ ตอนนี้น้ำหนักแค่เจ็ดร้อยกรัมเองครับ ตัวเล็กจริงๆเลย หมาชิวาว่านะครับ มีต้นกำเนิดมาจากประเทศเม็กซิโกครับ และในประเทศเม็กซิโกก็ยังมีเมืองที่ชื่อว่าชิวาว่าด้วย ชาวเม็กซิโกในโบราณใช้หมาชิวาว่าพันธุ์นี้ในการบูชายัญครับ
Hello, May. May May. Hi.
มีมู มีมูน การที่เราจะเลี้ยงสัตว์เอาไว้เป็นเพื่อนที่แก้เหงา ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่เราต้อง เอาใจใส่เขาให้มากนะครับ เพราะว่า อย่างน้องเมย์เนี่ย ไม่ต้องเอาความใจใส่เท่าไหร่มากหรอกครับ เพราะน้องเป็นกระต่ายอยู่เองคนเดียวก็ได้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหมาอย่างซ่าที่อยู่ในกรงตรงนู้นนะครับ ก็ต้องเอาความใจใส่เยอะหน่อย เพราะว่าน้องเป็นหมานะครับ การที่เราจะมีสัตว์เป็นเพื่อนที่ดีเพื่อจะเอามาเลี้ยงเอาไว้แก้เหงาก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่เราต้องดูแลเขาแล้วก็ให้ความเอาใจใส่ด้วยนะครับ อย่างเมย์เนี่ยเป็นกระต่าย เนี่ยก็ต้องการความเอาใจใส่เหมือนกันนะครับ แต่มันแล้วแต่ตัวนะครับ อย่างเมย์เนี่ยก็ ถือตัวนิดหน่อยไม่ชอบให้อุ้มเยอะนะครับ แล้วก็จะวิ่งหนีบ่อยๆด้วยครับ แล้วถ้าเกิดน้องอยากเล่นกับเรา พอเวลาเราเดินผ่านน้องก็เกาะกรงอย่างนี้ครับ ซ่าก็เหมือนกันครับ เวลาอยากเล่นก็จะร้องเอ๊ะเอ๊ะแล้วก็เกาะกรงเหมือนกันครับ แต่ซ่าต้องให้ความใจใส่มากกว่าเมย์นิดนึงนะครับ เพราะซ่าเป็นหมาก็ต้องเล่นเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็คือขนมของเมย์นะครับ จะเป็นหญ้าอัดเม็ดนะครับ ก็ขนมพวกนี้จะให้กินเยอะไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดกินเยอะมากเกินไปก็อาจจะท้องอืดได้ครับ และน้องก็ชอบมากๆด้วย แค่ได้ยินเสียงถุงน้องก็จำได้แล้วครับ <laughs> ฉลาดมากเลยครับ ตะกี้นี้นะครับ กี้นี้นะครับ แค่เปิดตู้เย็นน้องก็รู้แล้วครับ ว่าจะให้อาหารน้องนะครับ Oh, he's a smart dog. I just opened the fridge and he knows I'm giving him food. นี่นะครับ แค่เห็นก็อาหารก็ไม่ได้แล้วครับ เยอะ ต้องรีบหน่อยนะครับ ไม่งั้นน้องจะไม่รอ ไปเลย น้องน่ะกินเยอะมากๆเลยนะครับ มีครั้งหนึ่งผมให้เยอะเกินไป น้องกินหมดแล้วน้องก็อ้วกออกมา แต่น้องก็ยังกินอ้วกของตัวเองเข้าไป เพราะว่า น้องอ้วกออกมาเป็นอาหารที่น้องกินเข้าไปนะครับ โอ้ <laughs> น้องดูเหมือนน้องจะเอาอีกครับ อันจริงๆ อันนี้เป็น special meal แล้วนะครับ น้องยังจะเอาอีกนะครับ สงสัยผมถืออาหารน้อย
ให้อีกช้อนหนึ่ง
ให้อีก ให้นิดนึง อ่ะ โอเคครับ